ที่มันเป็นนักสืบแบบเป็นสัตว์สายลับอะค่ะ
พี่เจฟซาเธอร์ครับ
น่าจะเป็นลิซ่าแบล็คพิงค์ไหม
ไปใน Studygram นะคะ
พอผมเรียนจบแล้วก็ไปสอบที่เดียวกันนะ
แรงแบบแรงมากๆเหมือนฉีกมาเลยน่าจะเป็นลิซ่าแบล็คพิงค์ไหมคนเรามันมี potential อยู่แล้วค่ะทำได้เต็มที่แบบที่ไม่มีใครมาแบบสกัดดาวรุ่งค่ะใช่
พี่เจฟซาเธอร์ครับ
ไม่พ้นวงบัสค่ะ หนูเห็น Gen Z Gen Alpha ท่องแฟนชานเยอะค่ะ
อันจริงๆผมฟังก็เนี่ย Kendrick
คนที่หนูชอบตั้งแต่แบบ สักพักหนึ่งแล้วก็คือพี่แอนโทเนียค่ะ พี่แอนโทเนียก็คือ Miss Universe ปี 2023
ท่องตามนะพศวี ม้าคิด ขุนพล ชุติวัฒน์ คิมจินวุก
ส่วนตัวหนูดูนางงามอยู่ มันก็เลยรู้สึกว่าเทรนด์นางงามหนูใน feed จะเยอะมากๆค่ะ ก็จะเป็นแบบ Miss Grand Miss Universe อะไรอย่างเงี้ยค่ะ Julie Milin Mano Valerie Lippert Miss Universe Thailand เพชรบุรี 2024 ค่ะ
ช่วงนี้มันจะฮิตเต้น TikTok แบบว่องจีตายเนแล้วจะร่าวตึง
ที่มันเป็นนักสืบแบบเป็นสัตว์สายลับอะค่ะ แล้วบางทีหนูก็แบบคิดว่าจิ้งจกในบ้านเป็นจิ้งจกสายลับหรือเปล่า
Super Bowl ครับ Kendrick Lamar จริงๆเขามี beef กับ Drake อยู่ใช่ไหมแล้วมันก็ดูแล้วดูอีกดูแล้วดูอีกก็ชอบอะ10เต็ม10ผมชอบมากจริงๆอะ
ก็อยู่ที่ความสนใจของเราความต้องการของเรานะคะ ถ้าอยากได้ชีตสรุปอยากได้ไฟล์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะไปใน Studygram นะคะ ดูเนื้อหาต่างๆ อาจจะไปดู One Day Blog Study Blog อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็น Exchange Student ก็ได้ ใน X อะค่ะ มีพวกแบบแจกข้อสอบ แจกเทคนิคการทำข้อสอบเยอะค่ะ
จะเป็นแบบ 1% to be that girl keep short real romanticize ชีวิตอะไรแบบนี้ค่ะ หนูมองว่ามันเป็นเทรนด์ที่แบบหนูชอบดูเพลินดี การที่เราจะเป็น 1%ที่ดีที่สุดได้ เราพยายามพัฒนาตัวเอง feel แบบแต่งเติมสีสันให้ชีวิตนิดนึงเพื่อให้ชีวิตเรารู้สึกว่ามันมีอะไรที่มันน่าสนใจขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คำถามเหมือนนางงามเลย
ส่วนตัวผมเป็นคนที่ค่อนข้างปรับตัวกับอะไรใหม่ๆได้ช้ามากตามไม่ทันครับ <laughs> กดดันด้วยครับที่แบบรู้สึกว่าแบบเพื่อนๆพูดอะไรเราไม่เข้าใจอะไรเลย
หนูรู้สึกว่ามันก็ท้าทายนะคะ เพราะว่าคือชีวิตหนูก็มีการเปลี่ยนแปลงบ่อยอยู่เหมือนกันค่ะ มันก็เป็นอะไรใหม่ ๆ ที่เราได้เรียนรู้เพิ่มเติมด้วย แล้วก็เป็นสิ่งที่ท้าทายมาก
ได้รู้จักคนเยอะนะคะ มีวัยรุ่นมาเรียนเยอะ
ผมเรียน SAT กับ IELTS ที่ The Planner นะครับผมมีเพื่อนเยอะ เวลาเลิกเรียนปุ๊บอะก็ไม่ได้ถึงกับทุกคนไม่ถึงกับรีบกลับบ้านก็ไปเที่ยวกันแทบจะทุกวันเลยพอผมเรียนจบแล้วก็ไปสอบที่เดียวกันนะ
คุณครูเนี่ยค่อนข้างที่จะเข้าถึงง่ายมากก็เลยแบบทำให้นักเรียนหลายๆคนที่แบบอาจจะเป็น introvert เนี่ยก็มีความแบบแสดงออกมากขึ้นครับ
ใครที่อยากจะได้ความรู้แล้วก็อยากได้ที่เรียนที่คุณครูเขาให้ความสำคัญกับเราจริงๆ ก็คือมาที่ The Planner ค่ะ
อยากให้มาลองที่ The Planner ก่อนค่ะ เพราะว่าบรรยากาศชิลเพื่อนๆน่ารัก มาเรียนด้วยกันเยอะๆนะคะ